สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับแล้วก็กลับมากับ Pokemon Platinum นะผมนี่เป็น EP ที่ 11 แล้วนะผมก็หลังจาก EP ที่แล้วนะผมเราได้ตะลุย Wayward Cave นะผมแล้วก็ช่วยเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆนะที่หลงถ้ำมีรานะผม ก็มา EP นี้เราจะมาลุยต่อกันนะผมเรายังอยู่ในเมือง Hearthome นะเพราะว่า EP ที่แล้วผมพูดตรงนะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมต้องไปไหนอะนะ มาเรามาดูซิโอ๊ยทำไมมันแหลก ไหนดูซิที่นี่คือไหน Soleceon Town อันนี้อาจจะเป็นที่ที่ผมต้องไปอ่ะ อ้าวแบรี่ โอ้เจอกันอีกแล้ว อ้าว โอ้เริ่มต้นอย่างนี้เลยเหรอได้มา อยากสู้ก็มา โอ้มี4ตัวมีตัวอะไรมั่งสเตรเวียโอ้มันเริ่มต้นด้วยนกว่ะ ไปเลยลิงไฟตัวน้อยของเรา ตัวไม่ได้น้อยอ่ะมันล่าง2แล้ว ใช้ Flame Wheel วงล้อแห่งไฟ ตูม โอ้โหเลือดลดไม่ค่อยเยอะไอ้นี่มี double team โอ้โห มันจะเพิ่มการหลบหลีกเพราะว่า เรามีโอกาสตีไม่โดน แหม่จะโชว์อะไรน่ากลัวใช่ไหมได้งั้นก็มักพาน Wing Attack โอ้ผมแพ้ธาตุบินนี่หว่าลืมไปไม่โอ้โห ผมเป็นธาตุต่อสู้ผมแพ้ธาตุบิน นั่นแหละ ตายไปหนึ่ง ต่อไปพรินพลับโอ้ไอ้นี่เพนกวินล่างสองแล้วใช้ลักซิโอ โอ้โหด้วยเพนกวินตัวนี้ เลเวลเท่ากันเลยใช้ Spark Shot Come on ให้ได้เยอะๆ โอ้โห critical hit นัดเดียวจอดว่ะสุดยอด level up ด้วย Thank you very much เด้อถ้าละ Swagger ไหนดูซิ Swagger คือ ทำให้ศัตรูมึนและแต่ทำให้ศัตรูอะไร เพิ่มพลังการโจมตี sharply ก็คือ2เท่าอ่ะ <laughs> พูดง่ายให้ศัตรูตีแรงแต่มีโอกาสตีโดนตัวเองซึ่งผมพูดเลยอย่าเสี่ยง ผมเอาสเตรเวียนะเอานกไปสู้มั่ง มันเป็นช่วงเวลาแบ่งเวลอะ อาฮ่าดอกกุหลาบสีชมพูกับสีฟ้าอีกแล้ว ใช้ Wing Attack อะ ฟิว เดี้ยงโอเค ไหน มีอีกตัวหนึ่งโพนิต้าเอาไซดักมาตัวธาตุน้ำเรานะ แควกแควก นี่ตัวสุดท้ายโพนิต้าม้าไฟนะ ใช้ Water Pulse อุ้ยมันเร็วกว่าแน่นอนดิม้าถ้าลองคิดดูม้าวิ่งแข่งกับเป็ดอะ ใครจะชนะก็ม้าดิ โอ้มันไม่ตายว่ะความอึดมันพอใช้ได้นะWater Pulse อีกรอบ โอเคมันตีไม่โดน คลื่นน้ำ มึนหัว นอน นั่นแหละเรียบร้อยนะ เรียบร้อยฮ่าจบแล้วแบรี่ ไหนดูดิ ใช่ไหนดูดิ เอาให้ชัวร์ว่าการโจมตีของเราอะโดนทั้งหมดแล้วก็หลบ การโจมตีของศัตรู ก็ใช่อะสิ โอเคเขาจะไปเมือง Soleceon แล้วนะ โอเคได้ไปผมไปด้วย ลงจักรยานแล้วกันนะไหนดูสิ ไหนดูดิเอ้ยเราไม่ได้ โอ้ยทำไมมันแหลกอะสักครู่นะทุกคน โอเคนะผมกลับมากันต่อผมไม่รู้นะว่าจะดีขึ้นไหมนะผมไปปรับ ตัว option เล็กน้อยนะผมแบบ พวก frame rate พวก ฟิลเตอร์อะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่าจะดีขึ้นไหมนะ อุ้ย Bibarel ไอ้นี่มัน <laughs> บีดูฟกลายพันธุ์ มันก็คือร่างสองของบีดูฟแหละ โอ้ยโอ้โหนัดเดียวจอดว่ะ <laughs> บีเวอร์ก็ยังไอ้นี่เหมือนเดิมอ่ะ <laughs> ก็ยัง ไม่ดีเหมือนเดิม คนนี้เป็นเทรนเนอร์หรือเปล่า โอ้เดี๋ยวทำไมเพลงมาดูแหลกๆอ่ะ ไหนดูดิอ๋อคนนี้เป็น นักผสมพันธุ์โปเกมอน มี โหมีบัดดูมีไอ้เมล็ดน้อยๆตัวเนี้ย เปี้ยง ลงไปนอนแปลงเมล็ดพืช Level up แล้ว เลเวล29เรียนท่าอะไร Torment Torment เหรอ ไหนดูดิ Torment คือป้องกันไม่ให้ศัตรูใช้การโจมตีท่าเดียวกันซ้ำสองครั้ง เอา Taunt ออกแล้วกันนะ ผมว่ามันอาจจะมีประโยชน์มั่งแต่ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ต่อไป Eevee ผมให้ไอเนี้ยสู้ไป หวัดดีน้องจิ้งจอก ไม่ใช่น้องแมวนะ ผมเคยคิดว่าอีวี่เป็นแมวด้วย ผมพูดตรงๆผมเคยคิดว่าอีวี่เป็นแมว แต่ผมไปดูในโปเกเด็กมา มันเป็นจิ้งจอก บอนสไลด์เอาตัวธาตุน้ำมา ไซดัก กับกาบ <laughs> มาเลยไอ้ต้นบอนไซ แต่มันเป็นธาตุหิน มันเป็นต้นไม้ปลอม <laughs> สังเกตเลย ต้นไม้อะไรแพ้น้ำอ่ะ ต้นไม้เนี่ยมันรักน้ำมาก <laughs> ไหนดูซิ ต่อไปปิจู เอาลักซิโอนะ เอาตัวธาตุไฟฟ้ามาเจอกับตัวธาตุไฟฟ้าเหมือนกันนะ มันเหมือนแมวอะ <laughs> เสียงร้องมันอะ อ๋อ ดูปิจูดิ มันก็คือร่างก่อนปิกาจูอะ น่ารักเวอร์ ลงไปนอนอะ โอเค ไป อู้ นี่ชาวประมง อ่ะ ทุกคนบอกก่อนนะผมยังไม่ได้จับไอ้โปเกมอนที่ผมบอกว่าจะจับหลังไมค์ใน EP ที่แล้วนะผมก็คือไอ้อะไรนะกิบโบอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ Good Rod โอ้ เราได้เบ็ดตกปลานะ อ่ะ ผมให้เขาอธิบายแล้วกันนะ โอเค เรามาบน เราต้องหันหน้าไปที่พื้นน้ำแล้วก็ใช้เบ็ดตกปลา เสร็จปุ๊บ เราต้องโฟกัส ถ้าเกิดโปเกมอนกัด กินเหยื่อ เครื่องหมายอัศเจรีหรือเครื่องหมายตกใจจะขึ้นมา นั่นแหละคือ เวลาที่เราจะดึงมันขึ้นมา งั้นผมลองเลยแล้วกัน ผมจะลองครั้งหนึ่งนะ Key Item Good Rod นะ ผมจะลองตกปลาดู ผมไม่ เอ้ย Bicycle เป็นนี่ไป Good Rod ลองใช้ดู ไม่มีช่างมันปลาไม่กินช่างมัน ผมลุยต่อแล้วกันไหนดูซิ อู้มีเบอร์รี่ผม เดี๋ยวตรงดงหญ้านั้นมันมี item นี่หว่าเดี๋ยวผมไปเอาก่อนนะจักรยาน โอเคเร่งคลิปเลยฮะ โอเคผมเปลี่ยนใจแล้วผมอยากจับตัวเนี้ยผมอยากจับดอกกุหลาบตัวเนี้ย กัดมัน อ้าวผมติดพิษโอ้ตายแล้ว ผมอยากจับตัวนี้ โอ้ยมันดูดเลือดเราไปแล้ว เราอยากจับตัวนี้ เราอยากจับดอกกุหลาบไอ้สีชมพูฟ้าเนี่ย โอ้ผมไม่มีโปเกบอลเลยผมมีแต่ Great Ball เพราะว่าไอ้ครั้งที่แล้วผมซื้อแต่ Great Ball โอเคเล่นคลิปเลยฮะ โอเคไม่ work ไม่ work ว่ะโอเคกลับไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนนะตัดคลิปครับ โอเคกลับมากันต่อนะ item อยู่นู่นน่ะ โรเซเลีย เอางี้ผมข้ามก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมค่อยมาจับทีหลังนะ เพราะถ้าผมรู้ว่าไอ้ดอกกุหลาบตัวเนี้ยมันจะจับยากขนาดนั้นนะ จับยากขนาดผมโยน Great Ball ลูกเดียวแล้วบอลมันไม่กระดิกเลยอย่างเงี้ย เราได้ Great Ball คืนมาลูกหนึ่งก็ยังดีอ่ะ โอเค ไปลุยต่อ ตรงนี้มีเทรนเนอร์ผมอยากสู้อ่ะผมอยากสู้อ่ะหวัดดีครับ เอ้า คุณอะไรวิ่ง จ็อกทุกเช้าเปล่า ผมมาวิ่งโอเคได้เขาอยากวิ่งก็เรื่องของเขา โอเคผมคิดว่าไอคนนั้นเป็นเทรนเนอร์แต่ไม่ใช่ ไอเนี่ยแหละเทรนเนอร์จริงๆ Double Battle ด้วย ไหนที่มี2ตัวคือบอนสไลกับไมม์จูเนีย ผมว่าผมโคตรมาถูกทางเลยว่ะเพราะอะไรรู้ไหม ไอ้นั่นน่ะธาตุพลังจิต ไมม์จูเนียธาตุพลังจิตบอนสไลอ่ะธาตุหิน กัดไอ้นี่ได้ แล้วก็ คลื่นน้ำใส่ไอ้ต้นไม้ปลอมมาได้ นั่นแหละโอ้โห ปุ่มส่งกระแสน้ำไปมันไม่ใช่กระแสน้ำหรอกมันเหมือนคลื่นหรืออะไรสักอย่างอะ มันเหมือนแรงดันอะมันเหมือนแรงดันน้ำมากกว่า โอเค ไหนมาดูเฮ้ยปีกระจู อ้าวเป็นเทรนเนอร์เหรอ โปเกคิดแดเนียลเขามีละ โหแม่งแต่งตัวเป็นปีกระจู <laughs> แล้วตัวมันมีปิจูไอตัวน้อยๆ กัดมัน โอ้นัดเดียวจอด เยี่ยม So sad so bitter แหมโคตรเศร้าโคตรขมคอเลย อะไรของมันก็ไม่รู้ item ตรงนี้มา Hyper Potion โอ้เราได้ยาระดับโคตรดีอ่ะ ไหนมาดูซิตรงนี้มีอะไรไหม มี item Ether ไหนดูซิดูป้าย Trainer Tip เราสามารถ ลงทะเบียนไออะไรไอ key item เพื่อใช้ได้ทันทีกดปุ่ม Y เพื่อใช้ทันทีใช่เรารู้แล้วไอจักรยานเราอะเรา register ไว้ ไหนดูซิมีอะไร Tower ทำจากหิน พังสนิทคนนี้เป็นเทรนเนอร์ไหม ไม่ใช่ว่ะเป็นคนวิ่ง jog อีกแล้วไอคนเนี้ยผมว่าใช่ ไอคน <laughs> ไอเนี่ยผมว่าน่าจะใช่เทรนเนอร์แล้ว Hello นั่นไง <laughs> มาเลยอยากสู้ก็มา เป็นโปเกมอน breeder อีกแล้วนะ บัดดู ผมว่าไอโปเกมอน breeder น่าจะมีแต่พวกโปเกมอนแบบ baby อ่ะ baby โปเกมอนอ่ะ เป็นแบบพวกโปเกมอนแบบร่างทารกอ่ะคือแบบโคตรเด็กเลยโอ้ตีติด crit ด้วยเยี่ยม นี่ต่อไป Mime Junior ใช่เป็นพวก baby จริงๆด้วยเป็นพวกโปเกมอนทารกอ่ะ คือร่างเนาะร่างเล็กอ่ะ ไหนดูซิต่อไป Mime Junior มันดูน่ารักดีนะแต่พอมันแปลงร่างปุ๊บแม่งดูน่ากลัวเลยไอ้ Mr. Mime อ่ะ <laughs> โอเคเรียบร้อย ตัว2ดาว แม่เลขตองอีกแล้ว333ต่อไป Eevee ผมจะพยายามแบ่งเวลให้เท่าเทียมกันนะ ไซ Eevee ใช้ Water Pulse นะส่งแรงดันน้ำไป โอ้ครึ่งเดียวไป ไอ้นี่มี Sand Attack โอ้ตายแล้ว ลดความแม่นยำเราอ่ะมันแบบConfusion เรายังตีโดนอยู่ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี มันมึน มันมึน ตีตัวเอง มันไม่ตีตัวเอง ทำไมทุกครั้งที่เรามึนเราตีตัวเองบ่อยชิบหายเลย ทำไมพอศัตรูเป็นปุ๊บมันก็ตีเราได้ตลอดเลย <laughs> ผมไม่เข้าใจอ่ะเอาจริง เอาไปเคลฟฟ้าโอเคผมเปลี่ยนเอาไอ้มอนเฟอร์โนออกมาเอาไอ้ตัวที่มี เราแบบได้เปรียบด้านธาตุอ่ะ โอ้ดูตัวมันดีมันน่ารักมากแต่เสียใจว่าเอาหมัดไปกินเปี้ยงโอ้โห น็อกเลย ตัวมันเล็กเกินไปอ่ะ พูดตรงๆนะพวกโปเกมอน breeder พวกนี้ที่ชอบเอาโปเกมอนระดับแบบ baby อ่ะ baby โปเกมอนมาผมขี่จักรยานไป ขึ้นมา ว้าวผมโดนดักได้ยังไงวะเนี่ย โอเค มา มีกี่ตัว มีตัวเดียวคือโพนิต้า มาเลยไฟเจอไฟ ระหว่างม้าไฟกับลิงไฟ ไฟของใครจะแรงกว่ากัน โอ้ครึ่งเดียวเองมันมี Flame Wheel เหมือนกันเลย มัน มีท่าเดียวกับเราเลย ผมก็ต่อยมันไปไม่ว่ากัน อุ๊ยเฮ้ยทำไมเลือดมันเหลือนิดเดียวเนี่ย ผมพูดตรงนะผมไม่ค่อยชอบอะเวลาแบบอย่างเงี้ยเลือดมันเหลือขีดเดียวแบบว่าผมจามใส่มันมันก็ตายได้แล้วอะ โอเคต่อไป เฮ้ยอันนี้อะไรอะ เฮ้ยทำไมมันดูหลอนๆไอ้นี่หลุมศพปะ เดี๋ยวเราดูดิ นี้คือที่ที่ วิญญาณพักผ่อน อย่าบอกนะว่าอันนี้คือแบบสุสานอะสุสานคล้ายๆกับอะไรนะลาเวนเดอร์เอ้ยไม่ใช่คล้ายๆกับโปเกมอนทาวเวอร์ในเมืองลาเวนเดอร์ทาวน์ใน generation 1อะ นี่คือ Lost Tower โอเค get แล้วไอ้นี่เป็นเทรนเนอร์ป่ะเนี่ยทำไมมันเดินเป็นคู่เลยปีกระบู นั่นไงแม่ง <laughs> หันมาคู่เลยวะ อ่ะ มาเลย ยิ่งเยอะยิ่งสนุก มี2ตัวคือบันเนียรี่กับบุยเซล โอเค น่าสนใจ ผมต่อยบุยเซลก่อนนะ เพราะ defense มันน้อย แล้วก็ใช้ Water Pulse ใส่บันเนียรี่นะ ใส่กระต่ายมา โอ้ คำว่าโอ้ย Sonic Boom ท่านี้อันตรายนะ เพราะว่า คือถ้าเกิดเลเวลน้อยอ่ะมันอันตราย ถ้าเกิดเลเวลเยอะ ถ้า Sonic Boom มันจะไม่ค่อยอันตรายแล้ว ผมต่อยกระต่ายแล้วก็สะกดจิตไอ้ นาคอ่ะ <laughs> ไอ้นาคทะเลตัวนี้ bye bye กระต่ายน้อย Level up level 27แล้ว เรียนท่าละ Fury Swipe ท่าข่วน เอาท่าอะไรดี เอา Tail Whip ออกแล้วกันนะ ผมไม่จำเป็นต้องลด defense ของศัตรูอะ ผมแค่จะข่วนมันนะ Aqua Jet โอ้โห ผมแพ้น้ำด้วยต้องระวัง โอเค เดี้ยง เรียบร้อยนะ bye bye โอ้โห ให้ตั้งเกือบ 3,000 เนี่ย thank you พี่ พวกพี่รวยกันมากเลย เดี๋ยวดิ ขึ้นไปข้างบน เราถึงเมืองใหม่แล้ว ใครมายุ่งอีกอะ แบลลี่เหรอ ไหนดิ โชว์อะไรอะไหนดิเขาทำอะไร อะไรอะซีล ซากปรักหักพังที่เนี่ยเจ๋งดี นายต้องมาดูนะ ฉันเจอ HM ท่าแหละ Defog โอเค ขอบคุณมากแบลลี่ แกมาขวางทางเราไปแล้ว ไหนดูดิ เรามาถึงเมืองใหม่แล้ว Soleceon Town นะ ที่นี่คืออะไร โปเกมอน Daycare อ๋อ เราสามารถโยนโปเกมอนแล้วก็นะ รอให้เลเวลมันขึ้นเองได้นะ ไหนซิ ลองอ่านป้ายดิ Soleceon Town Free of Worry ปราศจากความกังวล หรือพูดง่ายๆ ไกลกังวล <laughs> ผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างเงี้ยมากกว่า ไหนผมมาซื้ออะไรดี Escape Lo โอผมมีแล้ว Super Repel โอจำได้ EP ที่แล้วผมซื้อ Repel ไปค่อนข้างเยอะเลยนะ แค่จะตะลุยไอ้ Wayward Cave อะ ซื้อโปเกบอลมาเผื่อ ยาเผื่อ อย่าซื้อ10ซื้อ10อันนี่ถังแตกเลยนะ Revive เรามีอยู่3ซื้ออีกสัก2อ่ะ เนี่ยแหละคือ moment เผาตัง เผาผ่านตังเล่นเพื่อความสุขของตัวเอง ซึ่งตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองมีความสุขกับการเผาตังเนี่ย <laughs> ไหนคนนี้ขายอะไร Net Ball Net อะ Net Ball Nest Ball แล้วก็ Dusk Ball โปเกบอลที่จับโปเกมอนง่ายขึ้น ถ้าเกิดโปเกมอนอยู่ในที่อยู่ในตอนกลาง อยู่ในที่มืด เช่นถ้ำหรือว่าในตอนกลางคืนผมซื้อแล้วกันนะ โดยเฉพาะยิ่งคือไอโปเกมอนที่ผมอยากจับอะไอกิบเบิลอะใน EP ที่แล้วอะมันอยู่ในถ้ำ ผมก็น่าจะใช้โปเกบอลเนี่ยในการจับมันหลังไมค์นะฮะ ไหนผมขอสำรวจเมืองนี้นิดนึงนะ แล้วผมก็จะจบคลิปที่เมืองนี้นะ ไหนดูดิ เมืองนี้มี cowboy cowgirl นะ เต็มเลย นะไหนดูดิ ข้างบนมีอะไร Route 20210 โอ้โห โอมีหญ้าสูงนะตรงนี้ ไหนลองดูซิ ผมลองดูดิ มีโปเกมอนอะไรอยู่ในหญ้าสูง โพนิต้า โอเค โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะ Stomp โอ้ย มันกระทืบเรา เราโดนม้ากระทืบอ่ะ เดี๋ยวต่อยมันอีกที ไอ้โอ้โห เลื่อนมาเหลือนิดเดียวอีกแล้ว อันเนี้ยมันไม่จำเป็นเพราะผมไม่อยากจับอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใช้ Flame Wheel อ่ะ ชิปหายผมลืมไปไอ้นี่มันมี ability flash fire นะ flash fire ก็คือถ้าเกิดเราตีมันด้วยธาตุไฟ มันจะดูดไฟเราอ่ะไปเพิ่มพลังการโจมตีของมันซึ่ง ผมเองก็ไม่รู้เลยว่าโพนิต้ามันมี ability นะ โอเค ช่างมันผมเบอร์รี่ดิ เช็คเบอร์รี่มีอะไรมั่ง Aspear Berry เดี๋ยวไอ้ต้นเบอร์รี่ต้นที่ 4 รูปร่างมาดูแปลกๆไหมทุกคน มันเหมือนแตงกวาโผล่ออกมาจากดินน่ะ อันนี้แหละ raspberry ไม่ใช่ raspberry นะ raspberry อันนี้แหละ pineapple berry ผมเก็บเบอร์รี่มาเยอะๆเลยนะ โอเค เมืองนี้น่าสนใจดีนะ ดูเหมือนจะเป็นแบบเมืองของพวกคาวบอย cowgirl นะ มีสัตว์เต็มไปหมดเลย มันเหมือนสวนสัตว์อะและเดี๋ยวผมอาจจะต้องไปลุยไอ้โปเกมอน Tower เอ้ยไม่ ไอ้ Lost Tower นะ โอเค เพราะฉะนั้น EP นี้มา ผมจะเช็คอินละ เฮ้ย ปีกาจู ไหนดูซิ เอาเดี๋ยว ยังก่อน เดี๋ยวผมขอฮิวก่อนนะ <laughs> มันมีปิกาจูอยู่ในโปเกมอนเซ็นเตอร์ แต่ว่าไอ้นั่นมันเป็นคนเหมือน อะไรคอสเพลย์เหรอ มันคอสเพลย์ อ่ะ นะผมเช็คอินเสร็จแล้ว แต่ผมขอคุยกับไอ้ปิกาจูตัวนี้ก่อนอ่ะ ผมจะลองสู้ดูนะ แม่ผมสู้กับเทรนเนอร์ในโปเกมอนเซ็นเตอร์โอ้ยมี3ตัวมีปิจู โอเค ได้ มาเลย ใช้ Mach Punch แล้วกันนะ ต่อย นอก <laughs> เดี้ยงไปหนึ่ง ต่อไป ปีกาจู มา อ๋อ ทุกคนดูดิ ปิกาจูตัวเมีย สังเกตหางมันอะหางมันจะเป็นรูปเหมือนคล้ายๆหัวใจอะหาง เนี่ย สังเกตดูดิ หางมันนะ โดยตัวผู้อะหางมันจะเหลี่ยม ตัวเมียหางมันจะแบบ ออกกลมๆหน่อยอะ เลขตองอีกแล้ว333มีปิกาจูอีกตัวหนึ่ง เอาลักซิโอมามั่งนะ ผมจะแบ่งเลเวลไปเรื่อยๆนะ ตัวเมียอีกแล้วทำไมไม่จับตัวผู้มามั่งอ่ะเราจะได้ดูหางมัน ไอเนี่ยมันหางหัวใจตัวเมียหางหัวใจไอตัวผู้มันหางเหลี่ยมเหลี่ยมบวกแหลมด้วยมั้งนะ เลขตองอีกแล้ว333แม่ผมเจอเลขตองเยอะจังเลยวันนี้ โอเคนะเรียบร้อย แหมฉันต้องหาวิธี เล่นอะไร ทำตัวให้เหมือนโปเกมอนมากขึ้นบางทีฉันอาจจะไปที่ daycare ให้เขาเลี้ยง ฮะหมายความว่าไงให้ daycare เลี้ยงอะนะ เลี้ยงให้เพิ่มเลเวลอ่ะ โอเคครับผมงั้นก็ผมเช็คอินอีกรอบหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวผมจะจบคลิปแล้วนะผมก็ เรามาถึงเมืองใหม่แล้วอะเราก็จะ save นะที่เมืองนี้เดี๋ยว EP หน้าเราจะน่าจะไปตะลุยไอหอคอยอันนั้นนะโอเคก็ ขอบคุณนะที่ตามรับชมนะผมสำหรับ Pokemon Platinum ใน EP นี้นะผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะกดไปเลยกิ้งๆนะฮะตรงนี้แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย